เดิมแท้ทำอะไรบ้างคะแล้วเดี๋ยวก็จะไปคุยในเรื่องว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อไปเพื่อที่จะให้คะแนนโหวตเนี่ยที่จะอะไรก็ตามที่จะสวิงกลับมาที่คุณรสนาให้ได้ค่ะ
ครับ ขอเจริญธรรมทุกๆท่านนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ตกกระไดพลอยกระโจน
ค่ะ
เพราะว่าพอดีคุณรสนาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ธรรมศาสตร์ ตอนเรียนธรรมศาสตร์ก็อยู่ชุมนุมพุทธด้วยกัน อันนี้พลอยบอกไปด้วยนะครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ยปล่อยกระแสว่าคุณรสนาไม่ใช่ชาวพุทธ ถึงขนาดนั้น เดี๋ยวนี้ตอนนี้ fake news เยอะเหลือเกิน
ค่ะ
วันก่อนไปร่วมฟังการหาเสียงเนี่ยคนในเขาบอกว่าคุณรสนาเนี่ยเป็นชาวพุทธ แล้วก็ศรัทธาติดนัทันศรัทธาหลวงปู่พุทธทาสศรัทธาพระเข้าหาปฏิบัติธรรมเต็มที่สอดคล้องกับเมื่อกี้นี้ที่คุณปานเทพพูดว่าคุณรสนาตั้งแต่ผมรู้จักตอนที่เป็นนักศึกษาด้วยกันนะก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ บัดนี้ผ่านไป สี่สิบห้า ปีแล้ว
ค่ะ
คุณรสนาเนี่ยเป็นนักปฏิบัติธรรมที่เข้มแข็งเคร่งครัด ไม่มีข่าวคราว ไม่มีพฤติกรรมอะไรที่เห็นว่าจะเป็นที่มัวหมอง แล้วก็มีครอบครัวแล้วนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยทำงานทางด้านภาคสังคมมาโดยตลอด ตอนนั้นก็เหมือนกับว่ามีสองส่วน ในส่วนของการปฏิบัติธรรมในสมัยก่อนมีส่วนหนึ่งก็คือเชิงลึก นั่งสมาธิหลับตา ผมก็ไปนั่งสมาธิสวนโมกบ้างวัดชลประทานบ้าง แต่ของคุณรสนาเนี่ยในส่วนนี้ก็มีบ้าง แต่ส่วนที่เขาทำเป็นหลักก็คือทำเรื่องเอ่อคณะกรรมการศาสนาเพื่อการพัฒนาช่วยเหลือคนจนคนยากไร้ อันนี้มันเป็นตัวจริง
ค่ะ
มันเป็นตัวจริงที่เรียกว่าเมื่อจิตตัวเองนิ่งแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ท่ามกลางเตาหลอมเหล็กนะในในในภาษาเซนเนี่ยเขาบอกว่าก็สามารถที่จะทำงานสิ่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณรสนาทำสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอดจนเราไม่ต้องพูดถึงแล้ว พอมีคนบอกว่าอ้าวรู้จักคุณรสนาไม่ใช่เหรอติดต่อให้หน่อยปึ๊บติดต่อเลยนะครับว่ารู้จักกันอยู่แล้วก็ไม่ต้อง แล้วก็สมัยที่ผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณรสนาก็เคยไปดูงานที่ไต้หวัน ในช่วงนั้นผมก็เป็นคนต้อนรับดูแลเขา และในเครือข่ายของคุณรสนาเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ไม่มีอะไรที่เราจะสงสัยเลยในเรื่องของความมุ่งมั่นเสียสละ ถ้าบอกว่าเป็นจิตอาสานี่ก็เรียกว่าคูณยกกำลังไปเลยนะครับ อันในเรื่องนี้ก็เลยลงมาทำลงมาทำก็ต้องขอชื่นชมคนหนึ่งที่ในหมู่พวกเราที่พอพ่อท่านประกาศว่าเชียร์รสนา กลุ่มสัมมาบัณฑิตคือกลุ่มเพื่อนสอนคุณโดง กระโดดจากบ้านลาดตุ้มเข้ามาเลยทั้งทั้งที่แขนหัก อันนี้ผมลึกๆเนี่ยโอ้โหก็ก็พูดตรงๆว่าเพราะเพราะคุณเพื่อนสอนนี่นะครับ คุณเพื่อนสอนคุณมีเนี่ยเขาดิ่งจากบ้านลาดลงมาเลยโดยขออนุญาตจากทางส่วนกลาง พอมีหนึ่งเกิดขึ้นหนึ่งเกิดสองสองเกิดสามเกิดเกิดสี่แล้วคุณโด่งเนี่ยก็เข้าไปเชื่อมเชื่อมแล้วก็เอามาบอกว่า คุณรสนาไม่ค่อยมีคนช่วยเลยไอ้เราเกิดความรู้สึกละเอ้เราจะต้องมาบอกพวกเราแล้วก็ติดต่อทางพระผู้ใหญ่ของทางสันติอโศกด้วยก็บอกว่าพองกหัวลุยเลย พอลุยเลยก็เกิดขบวนการกลุ่มสัมมาบัณฑิตก็เริ่มลงขันเอง ปกติแล้วทางคุณรสนาบอกว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยให้ให้เบิกได้นะ พวกเราตั้งใจไว้แล้วครับว่าเราไม่เบิกเราจะควักกระเป๋าของเราเองเหมือนกับในยุคที่คุณจำลองศรีเมืองทำประชาชนชาวบ้านก็ทำเข่งทำฝาทำป้ายติดหน้าบ้านผมคิดว่าบรรยากาศอย่างนั้นกำลังจะกลับคืนมา แล้วจนถึงล่าสุดเราไปช่วยเหลือคุณรสนา ปรากฏว่าเขาไม่มีคนแม้แต่จะยกเก้าอี้ขนเข้าขนออก คนขึ้นเวทีเขาก็บอกว่าอ้าวใกล้ทางพวกเราเนี่ยช่วยเต็มที่เพราะฉะนั้นเราเขารู้สึกว่า เป็นเป็นความ ซาบซึ้งมากที่คุณรสนาพูดหลายครั้งนะครับว่า เขาไม่นึกเลยว่าทางสันติอโศกเนี่ยจะโดดออกมารับรองเขาขนาดนี้เพราะว่าลำพังตัวเขาเองหลายๆคนก็มักจะบอกว่าคุณรสนาเนี่ยมีจุดอ่อนคืออยู่แต่กับทฤษฎีไม่มีภาคปฏิบัติไม่มีองค์กรสนับสนุนแต่เรารู้สึกว่าคุณรสนาเนี่ยมีคนเนี่ยอยู่ข้างหลังเขาตลอดเวลาคอยลุ้นคอยช่วยเขาอยู่ยิ่งวันนี้ผมฟัง
มีภาคประชาชน ภาคประชาชนที่แข็งแรงเข้มแข็ง
ครับ
ที่ช่วยเหลือคุณรสนาอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับแล้วมันมีหลายองค์กรจริงๆแล้วไม่องค์องค์กรที่ออกมาสนับสนุนคุณรสนาเนี่ยก็คือองค์กร สหภาพรัฐวิสาหกิจซึ่งเป็นองค์กรที่ใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับใหญ่มากแล้วเดี๋ยววันที่สิบเก้าเนี่ยก็น่าจะเป็นองค์กรที่ลุกขึ้นนะ ส่วนของพวกเราเราก็ขึ้นไป เป็นเพียงส่วนน้อยว่าเรามีองค์กรเรามีมูลนิธิเราก็ช่วยเหลือเต็มที่
ค่ะ
อ่าแล้ว
กิจกรรมที่ออกไปช่วยเน้นแนวไหนคะ
ตั้งแต่เริ่มต้น
อย่างเมื่อกี้ของน้องจิ๊บเนี่ยชัดเจนเลยก็จะเน้นทางโซเชียลมีเดียเป็นหลัก ในในส่วนของกิจกรรมที่อาเดินเดิมแท้ไปช่วยเป็นลักษณะยังไง
เริ่มต้นเลยอาโด่งคุณเพื่อนสอนนะบอกว่าเอาป้ายขนป้ายมาที่สันติอโศกแล้วติดเต็มหน้า
ป้ายที่พวกเราลงขันกันเอง
ครับ
ค่ะ
เขาเขาลงขันแต่ว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยเราเราออกเองหมดเราไม่ได้เบิกเขาเลยนะครับค่าน้ำมันค่าขนแม้แต่คนของเราก็เป็นคนของเราเองหมด
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็คือต้องติดป้ายถุงปุ๋ยนะครับแล้วจนมาถึงขั้นที่เรียกว่าพอมีมีกระแสว่าเอ๊ะยุคคุณจำลองเนี่ยมีการขี่ปั่นจักรยานออกไปนะครับ ก็ก็เริ่มมีกระแสแล้วว่าเราจะทำอย่างนั้นเพราะเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะขี่จักรยานปั่นจักรยานสองครั้งคือวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา และอีกครั้งใหญ่คือวันที่สิบเก้าแล้วถ้าเป็นไปได้เราจะขยับไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด สามครั้งใหญ่ๆและนอกจากนั้นก็หลังจากที่เรากลับมาปรากฏระหว่างทางที่เราขับ ปั่นจักรยานไปผมอยู่ข้างหลังคุมรถไปเนี่ยมีเสียงคนโอ้โหสายตา มันมันให้เห็นเลยว่าเอ๊ะมันโดนโดนอะไรที่เขาเรียกว่าทำอะไรต้องให้เป็นไวรัลแต่นี่บังเอิญเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นไวรัลนะครับมันดูจากสายตาเขาผมก็หันวับเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ยิ้ม ออกมาเหมือนกับอะไรที่เป็นความฝัน
เรียกว่าได้กระแสตอบรับดีมาก
ดีมากเลยครับอันนั้นก็เขาคงคิดว่าคงจะทำอีกและในระหว่างนี้ก็
ค่ะ
ทางทีมศรีษะอโศกนะครับก็ส่งทั้งรถส่งทั้งคนมาอีกสี่คนแล้วก็ยังจะมีอีกหลายคนนะครับตอนนี้ทางใต้จองเครื่องบินมาแล้วทางเหนือเดี๋ยวจะลงมาอีกหลายคนซึ่งคิดว่าในช่วงท้ายๆนี้เราจะทำอย่างเต็มที่เลยตามที่คุณปานเทพพูดไว้ทำตามนั้นเป๊ะ
ค่ะวิธีการอาจจะต่างกันออกไป อาจจะหลากหลายมากขึ้นนะคะ เรียกว่าฟังอาเดิมแท้แล้วเนี่ยทำให้รู้สึกได้เลยว่าการสนับสนุนคนรสนาครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการผสมผสานของสองกลุ่มสองวัย วัยแบบดั้งเดิม <laughs> ใช้ปั่นจักรยานด้วย วัยเอ่อวัยรุ่นใหม่อย่างคุณจิ๊บนะคะ ก็โซเชียลมีเดียเหมือนเป็นพลังอันบริสุทธิ์จริงๆ ที่ไม่ได้แบบว่าเป็น pattern ใส่เสื้อตัวเดียวกันแล้วต้องออกมาแบบนี้แบบนี้ ใครทำอะไรได้ทำทำทำตามนั้นเลย ตอนนี้ในช่วงเวลาที่เหลือตรงนี้โค้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ
ครับ
ในส่วนของอาเดิมแท้เนี่ยต้องการความร่วมมืออะไรด้านไหน ที่ใครที่ดูแล้วเนี่ยเออ ฟังตอนแรก เอ๊ะ ฉันก็เล่นโซเชียลมีเดียไม่เป็น TikTok ก็ไม่เป็น อะไรก็ไม่เป็น แต่เริ่มเห็นแล้วแหละว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถที่จะไปร่วมทำกิจกรรมด้วยได้ จะไปร่วมกับอาเดิมแท้เนี่ยจะต้องติดต่ออะไรยังไงได้บ้างคะ
ครับเอ่อส่วนส่วนหนึ่งผมขอเท้าความนิดนึงว่าสองวันมานี้เนี่ยมีผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ออกมาแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
คนที่ชนะคือ
มาจูมาคอสจูเนียร์
มาคอสจูเนียร์
ค่ะ
มีคนสรุปวิเคราะห์ให้ฟังว่ามาคอสจูเนียร์ชนะได้เพราะอะไรทั้งทั้งที่เขามีมีชนะติดหลังอะไรตั้งมากมาย
มากมายทีเดียว
มีคนสรุปวิเคราะห์สองสามข้อผมก็หนึ่งเขาใช้สื่อออนไลน์อย่างเช่นที่เมื่อกี้คุณปานเทพวิเคราะห์ให้ฟังเลยว่าแล้วก็แบ่งซอยลงไปสองเขาไม่เสียเวลาไปตอบโต้
อ่า
ไปโต้เถียงไปพูดเชิงลบกับคนอื่นเขาไม่ยอมรับเชิญไปโต้วาทีกับใครเลยอันที่สองสามเขานำเสนอแต่เรื่องที่คนยากคนจนคนที่มีปัญหาจริงๆซึ่งในประเด็นเนี้ยทางคุณรสนาทำได้ดีอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ อืม
เหลืออย่างเดียวก็คือว่ามันยังไปไม่ถึงภาคประชาชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราตอนนี้อยากจะช่วยกันก็คือ ยังมีอีกสิบหกเขตซึ่งทางคุณรสนาบอกมาว่าแทบจะไม่มีป้ายไปติดเลย
อืม
จริงอยู่ว่าเราใช้สื่อออนไลน์แต่ว่ายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ในระดับ หกสิบ ห้าสิบ เนี่ยเขาไม่เห็นเขาบอกคุณรสนาลงด้วยเหรอ
ค่ะ อ่า
เขา <laughs> แซวเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันถ้าส่วนนี้เราเราลงไปช่วยหน่อย
ค่ะ
ก็แบ่งออกไปสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง
อืม
ขอชื่นชมทางพบทนะครับพอลงมาเนี่ยพบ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 เต็มที่เลยนะครับทางสมาบัณฑิตยังทำไม่ได้ดีอันที่สองก็คือส่วนตัวผมเองผมมองว่า เอ่อเหมือนอย่างที่ที่เมื่อกี้คุณปานเทพบอกว่าเราจะต้องมีอินฟลูเอนเซอร์ ออกมารับรองเรามีพลตรีจำลองศรีเมืองแล้วมีสศิวรักษ์แล้ว
อืม มีคุณสนธิลิ้มทองกุลแล้ว
มี สนธิลิ้มทองกุลแล้วมีหงาคาราวานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้มีสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์อีกแล้วผมเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้จะมีคนออกมาออกมาออกมา
ค่ะ
ผมมั่นใจ
ค่ะ
แล้วคนหนึ่งที่ผมหวังว่าจะออกมาผมขอเนี่ยพูดไปเลยเขาบอกว่าอยู่ที่เราใจเราบางทีคนเราไม่คิดแต่ว่าพอสองจิตสองใจคนคนนั้นคือคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ไม่แน่ใช่ไหมครับ
ไม่แน่อะไรอะไรก็ไม่แน่นะคะ
คุณเทพสุวรรณเคยอยู่ประชาธิปัตย์
ถึงแม้จะประกาศสนับสนุนคุณสกลทีไปแล้วแต่ในโค้งสุดท้ายนี่อาจจะเห็นแล้วว่าการการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์จะต้องเลือกแบบไหน
ใช่เลย
อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
อาจจะเปลี่ยนแต่
อืม
ขอขอจี้ตัวบุคคลเลย
ค่ะ ที่ตัวบุคคลเลย
และแม้แต่ผู้สมัครคนอื่นชื่ออยู่ในฝ่ายที่มันอาจจะไม่ได้คะแนนแล้วนะครับเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้เพราะเรามั่นใจเลยว่าคุณรสนาเนี่ยไม่มีผลประโยชน์
ค่ะ
ไม่มีผลประโยชน์แม้แต่วันสุดท้ายที่เขาพูดบอกว่า ฉันเนี่ยเขาเล่านิทานอะไรที่เป็นของวัยรุ่นว่าเขาเนี่ยจะเอากินแค่เพียงขนมเล็กน้อยๆเขาจะไม่กินภาษีประชาชนเป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วประทับใจมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเอ่อทำทำคลิปของตัวเอง
ค่ะ
เมื่อกี้นี้คุณปานเทพพูดแล้วนะครับว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่สำคัญที่สุดคือ
ตัวเราเองทุกคน
ทุกๆคนเพราะตอนนี้ผมทำ TikTok แล้วผมทำตัวเองโพสต์ TikTok ผมทำทุกอย่าง
อ่า
ทำตามที่คุณปานเทพพูดอย่างนอบน้อมทำตามแล้วจริงๆครับ
ค่ะ อาเดิมแท้ค่ะ นิดหนึ่งเมื่อกี้นี้เราค้างไว้ ถ้าบุคคลที่ไม่สามารถเข้าโซเชียลมีเดียได้ อย่างผู้สูงวัย แต่มีใจที่อยากจะลงมาช่วยอาเดิมแท้ตรงนี้ อย่างที่บอกเมื่อกี้ สิบหก เขตที่ยังขาดคนอยู่นะคะ ที่จะติดป้าย ถ้าจะติดต่อเข้ามาที่จะรับไปช่วยตรงนี้เนี่ย จะสามารถประสานทาง
อยู่ตรงด้านหน้าคุณกรณ์นะครับ
ใครได้คะ ค่ะ เข้ามาที่ตลาด
ก่อน มาที่ตลาดแล้วเราเราพร้อมที่จะให้เลยแล้วทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เราจะพยายามโปรโมทให้คนเนี่ยช่วยเราไปติดต่อเพราะว่าเหลือแค่เพียงสิบวันเท่านั้น
อืม ค่ะ
ครับ
มาติดต่อได้ที่ตลาดนัดบุญนิยมสันติอโศกนะคะ
ครับ
มาแล้วก็จะสามารถประสานได้ว่าไปช่วยตรงนี้ตรงนั้นได้
ได้
นะคะสำหรับ
ได้
สิบหก เขตที่ขาดนะ ในช่วงโค้งสุดท้าย
ครับแล้วและที่ที่สำคัญมากเอ่ออยากให้มาช่วยปั่นจักรยาน
อืม
เพราะว่าตั้งตั้งแต่วันนั้นมาจนเราจะซอยออกไปปั่นวันละสองชั่วโมงอย่างเช่นกรณีคุณกลางดินซึ่งเป็นทีมปั่นแล้วยังมีทีมปั่นมันจะกลายเป็นเครือข่ายออกไปนะครับ
อืม
พอไปติดต่อปุ๊บเขาจะมาเขาจะมาร่วมตอนที่เราปั่นไปก็นี่ยังจะมีปั่นอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาร่วมปั่นด้วย
เสียดายไม่มีเบอร์โทรขึ้นใช่ นี่ไม่มีเบอร์โทรให้ใช่ไหม
สำหรับผมขึ้น Facebook ผมขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ใครจะมาร่วมปั่น
สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตรงนี้สามารถติดต่อเบอร์โทรไหนได้ไหม
ก็ติดต่อผมไปก่อนเลยได้ไหมครับเพราะผมเป็นผู้ประสานอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ที่หน้า
ครับ ครับก็นิดหนึ่งนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ ศูนย์ หก สาม ต้องประกาศตัวเองแล้วใช่ไหมครับเชียร์รสนาเบอร์เจ็ด
ค่ะ ค่ะ แต่ขอช้าอีกนิดนึงค่ะ เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งนึงค่ะ
ศูนย์เก้า
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ ศูนย์ หก สาม
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
แก๊ง call center ไม่ต้องโทรมานะครับ
นะคะ สามารถติดต่ออาเดิมแท้ได้เลยเป็นผู้ประสานของกลุ่มสัมมาบัณฑิตนะคะ มีกิจกรรมหลากหลายทีเดียวในกรุงเทพนะคะ
ครับ
ทั้งโซเชียลมีเดียด้วยมีปั่นจักรยานด้วย
ครับ
มีติด ป้ายด้วยนะคะต้องช่วยๆกันแล้วโค้งสุดท้ายจริงๆนะคะค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะก็สนับสนุนคุณรสนาคือทุกคนตอนนี้เนี่ยใครถนัดอะไรใครมีความสามารถอะไรลงมาช่วยในด้านที่ตนเองถนัดนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณปุ๊กทองไทยค่ะคุณปุ๊กนี่ก็ทำสื่อทำคลิปสนับสนุนคุณรสนามากทีเดียวนะคะคุณปุ๊กอยู่ไหมคะค่ะปุ๊กคะในส่วนที่ปุ๊กทำกิจกรรมค่ะเจริญธรรมค่ะในส่วนที่ปุ๊กทำกิจกรรมอยู่ตอนนี้ทำ